สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
จากเหตุฝนตกหนักและดินถล่มในพื้นที่ทางตอนใต้ของเกาหลีใต้ส่งผลให้ขณะนี้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 4 คน ซึ่งฝนที่ตกหนักเป็นเวลาหลายชั่วโมงก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันทำให้ทรัพย์สินถนนและโครงสร้างพื้นฐานได้รับความเสียหายโดยมีการประกาศเตือนภัยเหตุดินถล่มอย่างน้อย 50 ภูมิภาคและประชาชนมากกว่า 3,500 คนต้องไร้ที่อยู่อาศัยและถูกสั่งให้อพยพออกจากพื้นที่แล้วตามการรายงานระบุว่าจากฝนที่ตกหนักได้พัดถล่มเมืองกุนซานจังหวัดซอนลันเหนือส่งผลให้บ้านเรือน 17 หลังและถนน 16 สายในพื้นที่ดังกล่าวถูกน้ำท่วมทั้งหมดโดยเจ้าหน้าที่อุตุนิยมวิทยาเปิดเผยว่าจากเหตุฝนที่ตกหนักในครั้งนี้นับว่าเป็นครั้งที่รุนแรงเนื่องจากก่อนหน้านี้ฝนตกหนักได้พัดถล่มพื้นที่ทางตอนใต้ของจังหวัดชุงชองและพื้นที่ทางตอนเหนือของจังหวัดคยองซังเหนือโดยมีคำเตือนถึงฝนตกหนักอีกครั้งในพื้นที่อื่นๆของภาคกลางและภาคกลางของเมืองหลวงรวมถึงพื้นที่ตอนในและบนภูเขาของจังหวัดคังวอนอย่างไรก็ตามในขณะนี้ผู้ประกอบการรถไฟได้ระงับการให้บริการบางส่วนในพื้นที่ภาคใต้ที่ได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกหนักโดยในลีซังมินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ออกมากล่าวในแถลงการให้ประชาชนงดการใช้พื้นที่จอดรถใต้ดินทางลอดและลำธารในช่วงฝนตกหนักดังกล่าวอีกด้วย